เผยภาพโปรโมท OnePlus Ace 5 และ OnePlus Ace 5 Pro ก่อนเปิดตัวปลายปีนี้ ก่อนหน้านี้ทาง OnePlus ได้ประกาศเตรียมเปิดตัวเรือธงรุ่นใหม่อย่าง OnePlus 13 Series แบบ
ใหญ่
global วันที่ 7 มกราคม ปี 2025 ครับ ล่าสุดรุ่นที่ในจีนอย่าง OnePlus Ace 5 และ OnePlus Ace 5 Pro ก็มีโปสเตอร์ภาพเผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และเตรียมที่จะเปิดตัวเป็น OnePlus 13R ในฝั่ง global เช่นกันในปีหน้าครับโปสเตอร์ของ
ครับ
OnePlus Ace 5 และ Ace 5 Pro ที่เผยออกมาได้เผยสเปคหลักหลายอย่างด้วยกันครับ ตั้งแต่แบตเตอรี่ความจุ 6,400 มิลลิแอมป์ที่ให้มาเท่ากันทั้งคู่ ซึ่งต่างจากข่าวลือก่อนหน้านี้ที่ระบุว่าทั้ง 2 รุ่นจะได้แบตเตอรี่ต่างกันครับ ต่อมาในเรื่องของหน้าจอแสดงผลจะรองรับค่า refresh rate 120 Hz เท่ากัน มีชิปเครือข่าย Wi-Fi G1 เพื่อให้การเชื่อมต่อกันอย่างแม่นยำมากขึ้น หน่วยประมวลผลจะใช้เป็นตระกูล Snapdragon 8 Series ซึ่งตามข้อมูลก่อนหน้านี้ระบุว่า Ace 5 จะใช้เป็น Snapdragon 8 Gen 3 และ Ace 5 Pro จะใช้เป็น Snapdragon 8 Elite ครับ โดยการเปิดตัวของ OnePlus Ace 5 Series จะเกิดขึ้นที่ประเทศจีนปลายเดือนนี้ ส่วนในฝั่งของ Global จะรีแบรนด์เป็น OnePlus 13R ที่รอเปิดตัวพร้อมกับ OnePlus 13 Series ครับ